แกงเห็ดผึ้งทาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง
กระแตน้อย Channel
มื้อนี้เราสองคนก็ได้
แกงเห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งทาม
จัดมากับตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้นำ ผักกระถิน ยอดกระถินแบบงามๆ มาหยุกกับตำบักหุ่ง เอามาค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ
มาครับฮะนี่ มาแซ่บๆ นำกันนะครับ แกงเห็ดผึ้งมื้อนี้
พุ่นน่ะ
ใส่กับตำบักหุ่งเนาะ
เห็ดผึ้งทาม หรือว่าเห็ดตับเต่าค่ะพี่น้อง
นี่ ตำบักหุ่งมื้อนี้ สุดยอด
ยำพุดพุดพุดดีขนาดเลย เห็ดผึ้งทาม ดอกพวมพอดีงาม พอดีแกงแซ่บนะ นี่แกงใส่ใบส้มโมง มีส้มไม่ลอยพอดี
ดอกผู้ดีขนาดเนาะ
ข้าวเหนียว สมชื่อ แกงแบบเป็นดอกไปเลย
สมชื่อข้าวเหนียวนะ
ต้มหน่อไม้ก็หน่อน้อยๆ ขาวๆ อันนี้มีติดมา เห็ดผึ้งเขา น่าหำอยู่ห้อย
คนนั้นก็ตกเศร้าอะ
ว่าจะนั่งกินอยู่เทิงกระต๊อบ มันคือจั่งสิมืดๆ เปิดไฟแล้วมันแสงมันบ่ได้ ฝนตกเช้าใหม่ ก็มานั่งกางร่มเอา
สมชื่อ
น้ำคือย้อยดีเนาะ
ถืกหม่องมันเนาะ
พุ่นน่ะ มะนาวหลายเนาะ ฝีมือบ่าวกำพี่น้อง
<laughs> ตำมันอยู่แล้ว เห็นบักนาวมันไหลเม็ด เม็ดบักนาวบ่มีใส่เอาว่าซั่น บ่าวกำก็ตำแซ่บอยู่เด้อบักหุ่ง
แซ่บอยู่ เพิ่นสิว่าบ่หยองเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตอนบักนาว ตอนบักนาวหลายอีหลีเลย
ใส่คักๆ พุ่นน่ะ ใส่เป็นดอกเป็นดอก
จักแหละ ใส่บักนาวทีแรกคือจั่งบ่ส้ม โอ้ ยำพุดๆ ดีขนาด
ค่ะ แต่อยากไปหาเห็ดเผาะหลาย เพื่อสิมาถ่ายกะค่ำพี่น้อง กินข้าวค่ำ
ไปถ่ายแกงเห็ดเผาะเนาะ
<laughs> ไปหาเห็ดเผาะแต่ว่าได้เห็ดผึ้งมาแกง ดอกพวมกำลัง ดอกน้อยๆ มันยำพุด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 ดี
ตำบักหุ่ง
ใบส้มโมงมันเปื่อยไวเนาะ
แม่นเนาะ ใส่ปั๊บเปื่อยปั๊บเลยเนี่ย
มันจะใส่ หน่อไม้ก็ต้มจืดดีขนาด
ฝนตกอยู่ก็ฮ้อนหั่น ซดแกงเห็ดบ่ เลยฮ้อน คือจั่งตำบ่เผ็ด ทางเผ็ด แต่ใบส้มโมงกับผักอีตู่หั่น
ผักอีตู่ในสวนหลาย ก็เลยใส่หลายแหน่จักหน่อย
แต่น้อยเลาปลูกไว้หลายอ้อมหนองสาอยู่ มีแต่ผักอีตู่ ผักนางตู่
ยามนี้เห็ดออกต้องปลูกผักอีตู่ไว้
กับต้นติ้ว แต่ผักม่วงบ่ได้เอามาปลูกกันเนาะ บ่ได้เอามาปลูกผักม่วง มันครบชุด
สด ผักบุ้งมันเปื่อย ดอก แต่กี้บ่ค่อยมักได้เห็ดผึ้งทาม ว่ามันเอามาแกง คือจั่งมันออกขิวๆ พอแกงเองแล้วก็บ่ขิว
โอ้ยแซ่บเลย
เบิ่งสิ ซดคำละ 10 ดอก <laughs> ดอกเห็ด
โอ้ยผักอีตู่หลายเว้ยผักอีตู่ ผักนางตู่
มันดอกน้อยๆ โอ้ย แซ่บ ยำปุดๆๆๆดี เอามาแกงกินเล่น
โอ้ยลืมครับเนี่ย ตำบักหุ่งก็แซ่บ แกงเห็ดก็แซ่บ ฝีมือเจ้าของเนี่ยมันแซ่บ อันใดข้อยตำฝีมือข้อย
แซ่บอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ข้าวเหนียว สมชื่อว่าข้าวเหนียว อุ่นข้าวเย็น มันก็เลยเหนียวแรงเอ้า
โอ้แซ่บครับมื้อนี้ตำบักหุ่งใส่กับแกงเห็ด เห็ดเผิ้งโอ้ยแน่นอนสุดยอดครับมื้อนี้
เห็ดผึ้งทามก็บ่ได้ไปหาเองดอกพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา แต่ว่าไปหาเห็ดเผาะ
หาให้พอ
หาเห็ดเผาะแต่ว่าซื้อเห็ดผึ้งทามมาแกง เอ้า แกงกินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บพุ่นล่ะ เอามื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ